พระเจ้าตรัสกับโมเสสว่าเหตุไฉนเจ้าจึงมาร้องทุกข์ต่อเราจงสั่งชนชาติอิสราเอลให้เดินต่อไปข้างหน้าเถิดฝ่ายเจ้าจงยกไม้เท้าของเจ้าแล้วยื่นมือของเจ้าออกไปเหนือทะเลทำให้ทะเลนั้นแยกออกเพื่อคนอิสราเอลจะได้เดินบนดินแห้งกลางทะเลแล้วข้ามไปได้นะ ในพระวจนะตอนนี้นะคะพระเจ้าบอกกับโมเสสว่าทำไมเจ้าจึงมาร้องทุกข์ต่อเรานะคะเจ้ามีอะไรในมือนะคะโมเสสมีไม้เท้านะคะสิ่งนี้บอกอะไรกับเรานะคะ ในหลักการของการอธิษฐานหลายครั้งเราอธิษฐานเราคร่ำครวญต่อพระเจ้าถึงสิ่งที่เราไม่มีนะคะแต่แท้จริงแล้วพระเจ้าให้กับเราไว้ทุกสิ่งแล้วนะคะ พี่น้องไม่ต้องร้องคร่ำครวญแล้วขอต่อพระเจ้านะคะพระเจ้าขอพระองค์ทรงเลี้ยงดูลูกด้วยเถิดในวันนี้พระเจ้าขอเอาโรคภัยไข้เจ็บของลูกออกไปนะคะไม่ต้องขอพระเจ้าแบบนั้นนะคะพระเจ้าบอกว่าไม่ต้องมาร้องทุกข์แบบนี้ต่อเรานะคะ เราให้อะไรบางสิ่งเจ้าแล้วนะคะพระเจ้าถามว่า โมเสสมีไม้เท้าในมือนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเขามีไม้เท้าในมือนะคะยื่นมือออกไปแล้วก็ทำให้แผ่นดินนั้นแยกทำให้ทะเลนั้นแยกออกนะคะ พระเจ้ากำลังบอกเราว่าเราไม่จำเป็นต้องร้องทุกข์ต่อพระเจ้านะคะในสิ่งที่พระเจ้าให้เราแล้วแต่พระเจ้าให้สิทธิอำนาจกับเราพี่น้องเรามีสิทธิอำนาจนะคะเรา ได้รับของเหล่านี้จากพระเจ้าแล้วเพราะฉะนั้นเวลาที่เราอธิษฐานนะคะเวลาที่ข้าพเจ้าอธิษฐานข้าพเจ้าจะไม่อธิษฐานว่าขอพระเจ้าอวยพรนะคะข้าพเจ้าประกาศการอวยพรเลยนะคะในเช้าวันนี้ข้าพเจ้าประกาศอวยพรอยู่เหนือธุรกิจการงานของข้าพระองค์ว่ามันสูงขึ้นทางเดียวมันไม่ตกต่ำลงข้าพเจ้าประกาศอวยพรอยู่เหนือออเดอร์ของเราที่มันจะเข้ามามากมายข้าพเจ้าประกาศอวยพรครอบครัวและชีวิตของเราที่จะอยู่ในสวัสดิภาพนะเพราะสิ่งเหล่านี้คือน้ำพระทัยของพระเจ้าสำหรับชีวิตของเราเพราะฉะนั้นพระเจ้าให้เราแล้วนะเมื่อพระเยซูสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนพระเยซูบอกว่าสำเร็จแล้วนะ พระองค์ทรงทำให้เราเสร็จสิ้นหมดแล้วเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปขอซ้ำกับพระเจ้าอีกแต่พระเจ้าให้เราใช้สิทธิอำนาจนั้นเรียกสิ่งเหล่านั้นขึ้นมาในชีวิตของเรานะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าเรามีปัญหานะเรามีสิทธิอำนาจเราสั่งทำลายกิจการของมารซาตานทุกอย่างเราสั่งขับไล่วิญญาณที่ขโมยอะไรไปจากเราก็ตามนะพี่น้องใช้สิทธิอำนาจนะพระเจ้ากำลังบอกให้เราใช้สิทธิอำนาจเรามีสิ่งนั้นในมือของเรานะเหมือนโมเสสมีไม้เท้าในมือแล้วโมเสสใช้ไม้เท้านั้นชี้ไปที่ทะเลแล้วน้ำก็แหวกออกนะเพราะฉะนั้นเราใช้สิทธิอำนาจของเราประกาศไปกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรานะคะแล้วสิ่งนั้นมันก็จะสลายไปนะคะเรามีสิทธิอำนาจที่จะสั่งทำลายกิจการของมารซาตานทุกอย่างเพราะว่า มารซาตานนั้นเป็นศัตรูที่พ่ายแพ้ไปแล้วนะเพราะฉะนั้นพี่น้องเปลี่ยนการอธิษฐานใหม่นะอธิษฐานด้วยสิทธิอำนาจด้วยสิ่งที่เรามีด้วยสิ่งที่พระเจ้าให้เราแล้วนะคะไม่ต้องไปคร่ำครวญกับพระเจ้านะคะเพราะว่าการคร่ำครวญกับพระเจ้าแสดงถึงความอ่อนแอแล้วก็ไม่เชื่อนะคะแต่ไม่ได้หมายความว่าคือห้ามคร่ำครวญเลยนะหลายครั้งนะข้าพเจ้าก็แบบคือเรารู้สึกหนักใจเราอธิษฐานเราคร่ำครวญต่อพระเจ้าเราร้องไห้กับพระเจ้านะคะแต่คือให้มันจบแค่นั้นนะคะเราระบายออกกับพระเจ้าดีกว่าที่เราไประบายออกกับคนอื่นนะคะ แต่หลังจากนั้นเราต้องตั้งสติพี่น้องแล้วก็กลับมาดูสิ่งที่เรามีนะคะคือสิทธิอำนาจแล้วพระสัญญาที่พระเจ้าให้กับเรานะคะพระเจ้าพี่น้องใช้คู่กันแล้วก็ประกาศสิ่งนั้นขึ้นในชีวิตของเรานะคะ พี่น้องบางสิ่งอาจจะใช้เวลายะเวลานะแต่บอกได้เลยว่าข้าพเจ้าใช้วิธีการนี้มานานหลายปีนะแล้วทุกสิ่งเกิดขึ้นตามสิ่งที่เราพูดตามสิ่งที่เราใช้สิทธิอำนาจเพราะสิ่งนั้นคือน้ำพระทัยของพระเจ้านะเพราะฉะนั้นการที่เราทำอะไรตามน้ำพระทัยของพระเจ้าเกิดผลแน่นอนเพราะว่าพระเจ้าไม่ใช่เป็นพระเจ้าที่มุสานะพระองค์ตรัสแล้วพระองค์ทำตามสิ่งนั้นนะเพราะนั้นให้เราเปลี่ยนท่าทีการอธิษฐานใหม่พี่น้องสั่งให้เกิดขึ้นนะสั่งให้เกิดขึ้นไม่ต้องไปขอนู่นขอนี่นะเพราะว่าตอนนี้เราไม่ได้เป็นทาสแล้วนะเราเป็นทายาทของพระเจ้าเราเป็นลูกนะคะเพราะฉะนั้น มีอยู่ครั้งหนึ่งข้าพเจ้าไปบ้านเพื่อนนะคะบ้านเพื่อนเนี่ยขายเฟอร์นิเจอร์แล้วลูกเขาเนี่ยก็เดินมาหรอกแม่ขอตังค์หน่อยแม่ก็บอกว่าจะมาขอทำไมในลิ้นชักนั้นเปิดหยิบเอาเองเลยแล้วในลิ้นชักนั้นมีเงินเป็นฟ่อนเลยพี่น้องนะคะเด็กก็หยิบออกไปซื้อไอศครีมซื้อน้ำซื้ออะไรนะเช่นเดียวกันพี่น้องพระพรนั้นอยู่ในลิ้นชักแล้วพี่น้องไปหยิบเอาเลยนะพี่น้องไม่ต้องไปขอพระเจ้าอีกนะคะพี่น้องหยิบมาใช้เลยนะคะเพราะฉะนั้นให้เราเปลี่ยนท่าทีของเราใหม่นะคะทำให้ถูกต้องนะคะแล้วพระพรก็จะเกิดขึ้นได้ในชีวิตของเรานะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ
ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องทุกคนได้รับพระพรจากพระวจนะประจำวันของพระเจ้านะคะพี่น้องคนไหนได้รับการหนุนใจได้รับพระพรช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆเยอะๆเลยนะคะแล้วกดติดตามเพื่อที่พี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับพี่น้องที่ต้องการย้อนกลับไปดูคลิปเก่าสามารถที่จะกดดูได้จาก playlist ที่ขึ้นอยู่นี้ได้นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะให้มีชีวิตที่เจริญสุขทุกประการและเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ตามพระสัญญาของพระเจ้าขอบคุณค่ะ